แนะนำตัวละครเสมียนในไม่รู้กี่นาทีในเกม identityv เสมียนป้ายกไม้มหานคร ตัวละครที่มี skill หลากหลาย ทั้งการโซนเครื่องและการไล่ skill และ passive skill ของป้าเสมียน โดยเสมียนมี skill ในการจดบันทึกการกระทำหากเสมียนทำการโจมตีจะบันทึกการโจมตีของเสมียนเอาไว้ และสามารถลากออกมาใช้ได้ โดยสามารถบังคับการกระทำได้ โดยการกระทำนั้นจะไปด้านหน้าหรือไปด้านหลัง งงใช่ไหม ยกตัวอย่างเช่น เสมียนบันทึกการกระทำการพับไม้ของ Survival โดยเมื่อบันทึกการกระทำของ Survival แล้วป้าเสมียนสามารถกดย้อนการกระทำการพับไม้นั้นได้ หรือจะเป็นการบันทึกการถอดรหัสของ Survival ป้าเสมียนสามารถกดย้อนการกระทำของ Survival ได้ พูดง่ายๆ ก็คือย้อนเครื่องนั่นแหละ skill ปลดล็อกขั้นที่ หนึ่ง เมื่อป้าเสมียนบันทึกการกระทำของตัวเอง หรือ Survival ที่เกี่ยวกับวัตถุภายใน map วัตถุนั้นจะโดนล็อก อย่างเช่นแผ่นไม้หรือหน้าต่าง skill ปลดล็อกขั้นสุดท้ายป้าเสมียนสามารถพังบันทึกการกระทำที่ไม่ใช้แล้ว คือเอาจริง ๆ ไม่รู้จะมีไว้ทำไมเหมือนกัน แต่ว่าก็มีไว้ดีกว่าไม่มีอะเนาะ perk ที่เราจะเอาไปแนะนำเป็นเซตนี้เลย สรุปแล้วตัวมันเก่งไหม ป้าเสมียนเป็นตัวละครที่มี skill ครบเครื่องทั้งการไล่และการโซน แต่แอบเล่นยากไปหน่อย ไม่เหมาะสำหรับมือใหม่ที่กำลังหัดเล่น Hunter แต่ถ้าใครอยากลองเล่นกันดูแล้วก็อย่าลืมไปซื้อกันล่ะ หวังว่าทุกคนจะเล่นกันเป็นนะ เพราะคลิปนี้คือ